วิธีการออกกำลังกายนะครับ ปลาขึ้นเลี้ยงเนี่ย ตามสูตรผมเนี่ยผมจะ วนน้ำนะครับ ผมจะวนน้ำ วนในถังนะครับถังอะไรก็ได้ วันแรกเนี่ยนะครับ ผมจะวน ข้างละ5นาทีนะครับ ซ้าย5นาทีขวา5นาทีนะครับ เราสังเกตได้ว่า ปลาเราก็จะโต้น้ำนะครับไอ้นี่เพิ่งขึ้นเลี้ยงวันแรกนะครับ กำลังยังไม่ดี เดี๋ยวผมจะวนแบบนี้นะครับ ซ้ายสลับขวานะครับ โดยการจับเวลานะครับ ตอนนี้ผมวนไปทางซ้าย 5 นาทีนะครับ อันนี้สูตรการเลี้ยงนะครับมันแล้วแต่ใครสูตรใครสูตรมันนะครับ แล้วแต่ปรับประยุกต์ตามเวลานะครับตามความสะดวกเพราะว่าบางคนเวลาก็ไม่ได้เยอะ ทำงานประจำอะไรเงี้ยครับอุปกรณ์ไม่พร้อม เนี่ยนะครับ สำหรับผมก็ทำงานประจำนะครับ ทำงานประจำ เวลาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็อาศัยเลี้ยง เราดูตัวสู้นะครับส่วนมากถ้าเราเล่นเวทไม่แพงก็ อาจจะเลี้ยงไม่ต้องแบบพิถีพิถัน เยอะ แต่ถ้าเราเน้นเราจะเล่นแพงหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ ต้องเน้นหน่อย เพราะว่า มันเหมือนนักมวยนะครับสัตว์ปลากัดเหมือนกันกับไก่ชนนะครับถ้าเราฟิตซ้อมไม่ดีกำลังไม่ถึง ปลายยกเราอ่อนแอกว่าเขาเนี่ยเราก็จะโดนเขากัด หรือว่าจะโดนเขา จะตกน้ำตายนะครับโอกาสมี แต่ถ้าเราฟิตซ้อมถึงเนี่ยนะครับ โอกาสมัน แพ้ชนะมันก็ทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับปลาด้วยนะครับเราก็ต้องมีปลาที่เก่งด้วยไม่ใช่ว่าปลาไม่เก่งนะครับ ถ้าปลาไม่เก่งเนี่ยต่อให้ ฟิตซ้อมยังไงปลาไม่มีเขี้ยวเนี่ยครับโอกาสที่เราชนะเขาเนี่ยน้อยนะครับ น้อยจริงๆน้อยมาก ปลากัดต้องมีเขี้ยวนะครับ ต้องกัดเพื่อนแล้ว มีแผลนะครับ ถ้าไม่มีแผลเนี่ยก็ไม่รู้จะชนะก็ได้ยังไงนะครับ ชนะได้เหมือนกันครับ โอกาสน้อยอาจจะเป็นปลายิงซอก หูซอกท้องทำให้เพื่อนจุบโอกาสนี้ก็ชนะได้ครับมีครับมี อาศัยทุบเอาเขาเรียกทุบ นะครับ อันนี้ขึ้นเลี้ยงวันแรกนะครับตอนเช้าผมก็วนไปแล้วรอบนึงนะครับ ตอนเย็นผมก็วนอีกรอบนะ รอบละ5 นาทีนะครับ ซ้ายสลับขวา5 นาที วนไม่ต้องแรงเยอะนะครับดูให้ตัวปลาเราสามารถสู้น้ำได้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เมื่อกี้วนไปแล้ว ตัวนี้วนไปแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้เป็นปลาชุดเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวแดง ขึ้นเลี้ยงวันแรกนะครับขึ้นเลี้ยงวันแรกออกจากน้ำหมักนะครับ คึกคักพอใช้ได้เลยครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นปลานครปฐมนะครับ เป็นสายนครปฐม ตัวนี้ยังไม่ได้วนตัวนี้ก็คึกคักใช้ได้เลยแต่ตัวนี้จะวนอีกรอบนะ ปลาสายนครปฐม เอานะครับ จบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยววิธีการเลี้ยงก็จะมาลงรายละเอียดในคลิปต่อไป คลิปนี้การวนน้ำนะครับเอาไปประยุกต์ใช้กันได้บางคนก็ ใช้มอเตอร์หรือว่าใช้อะไรก็ได้ครับประยุกต์อันนี้ผมเลี้ยงไม่เยอะก็อาศัยเอามือปั่นเอา นะครับบางคนก็บอกว่า ไม่วนน้ำอาจจะไล่ลูกไล่หรือพานตัวเมียอันนี้ของผมเลี้ยงครบครับมีทั้งวนน้ำด้วย ไล่ลูกไล่ด้วยพานตัวเมียด้วยไล่เลี้ยงครบสูตรนะครับ ใช้ทุกอย่าง พวกปลาเนี่ย บางตัวมันก็เชิงไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวเกาะแทงเนี่ย ถ้าเราวนน้ำเยอะๆหน่อยเนี่ยมันก็โอกาสที่จะ ทำอันตรายคู่ต่อสู้เนี่ยได้เยอะนะครับเพราะว่า เกาะแทงปลาเป็นปลาเกาะแทงเนี่ยจะเป็นปลาที่ใช้กำลังเยอะ เกาะแทงหลังวนแทงหลัง ลอยหลังเขาเรียกปลาเชิงลอยหลังนะครับ จะใช้แรงเยอะ คอยเกาะ แล้วก็ กัดแผลท้องหรือว่ากัด แผลยอดปากตานะครับ ไอ้พวกปลาเกาะแทงนี่เราต้องเลี้ยงให้แข็งแกร่งนะครับ แล้วมันก็จะมีอีกเชิงหนึ่งก็คือปลากัดเป็นปลาตบนะครับเป็นปลาเขาเรียกปลาตบ ถ้าเปรียบเหมือนไก่ก็เป็นไก่พม่านะครับปลาตบเนี่ย มันจะ คอยเดินหน้าให้เพื่อนตามหลังแล้วก็หาจังหวะกัดแผลหลักๆก็จะกัดเข้า ปากเข้าตาเข้าบริเวณหน้านะครับ นั่นปลาเป็นปลาเชิงตบนะครับ <coughs> ปลาเชิงตบน่ากลัวนะครับถ้าเคี้ยวยาวๆเนี่ย โอกาสคำสองคำเนี่ยเกมพลิกได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ บางท่านก็มีความรู้เยอะกว่าผมนะครับผมก็ ความรู้ก็ นิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับขั้นกับเซียนไม่ถึงกับขั้นกับเขาเรียกว่าเซียนเอาเป็นว่า ผมก็ กัดปลามาตลอดนะครับตั้งแต่เด็กเพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำบ่อนปลากัด จะเห็นปลากัดกับพ่อตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบันก็มีเลี้ยงบ้างหยุดบ้างนะครับแล้วแต่จังหวะชีวิตเพราะว่าบางทีเราติดงานประจำนะครับ อาชีพหลักๆผมก็เป็นวิศวกรโครงการนะครับ จะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่ เล่นไม่เยอะครับผมเล่นไม่เยอะ เล่นไม่เคยถึงหมื่นสักทีหนึ่งปลากัดเนี่ย มีเกือบถึงไปครั้งหนึ่งครับแต่ว่า ไม่เคยเกินหมื่น เนี่ยนะครับสังเกตดูปลาเราจะวนน้ำนี่ นะครับ จะสู้น้ำหน่อย โอเคครับจะจบคลิปการวนน้ำไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาให้ ดูการไล่ลูกไล่และหรือการพานตัวเมียนะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ